มันจะมีอีพวกประเภทเนี้ยกูก็เคยเป็นกูก็จะยืนหลบมุมอยู่ที่ต้นเสาต้นหนึ่งนะแล้วกูก็จะแบบโอ๊ยทำไงดีกูจะเข้าไปยังไงดีวะแม่งแบบภาระในหัวมาละแบบพ่อแม่กูรอตังค์อยู่ลูกกูรอเงินอยู่น้องกูรอเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะ หน้ามึงจะเศร้าเพราะมึงกำลังเครียดอยู่ ลูกค้ามองปุ๊บโอ้ยอีนี่แม่งมีความเครียดว่ะ เขาจะไม่เข้าหาเรา สวัสดีค่ะหนิงเอลี่นะคะ ทุกคนวันนี้หนิงก็หามุมใหม่นะอาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงก็วนๆอยู่ในรอบห้องนี่แหละมุมจัดได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะหนิงก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานของหนิง สาเหตุที่จะต้องมาเล่าเรื่องนี้ก็เพราะว่า จริงๆแล้วตั้งแต่ที่หนิงเข้ามาอยู่ในวงการเขียนหนังสือค่ะก็มาประมาณสักสิบสามปีได้ละนะ แล้วจากการที่หนิงเขียนหนังสือบอกเล่าประสบการณ์โดยที่อยากจะให้มันเป็นประโยชน์กับ น้องๆหรือคนรุ่นใหม่แล้วก็ใครอีกหลายคนที่คิดอยากจะเข้ามาในวงการขายบริการเนี่ยดูไว้แล้วจะได้ไม่เข้ามาใช่ไหมแล้วหนิงก็บอกก่อนนะคะว่าไม่ชักจูงส่งเสริมหรืออยากจะนำพาใครเข้ามาสู่อาชีพนี้เพราะว่ามันก็เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นนะ โอเคสิ่งที่หนิงทำอ่ะ ทำในช่องแดงนะมันก็เหมือนเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายคนนะคะ ที่เขารู้ว่าอาชีพนี้แม่งแบบต้องโดนอะไรบ้าง มันก็ทำให้ใครหลายคนไม่อยากเข้ามาทำใช่ปะแล้วมันก็ยังเป็นประโยชน์กับน้องๆนักศึกษาที่จะเอาไปทำเป็นวิทยานิพนธ์ซึ่งหนิงก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่เรื่องราวของหนิงก็เป็นประโยชน์กับน้องๆนักศึกษา ทีนี้จะบอกอย่างนี้ค่ะว่า สิบสามปีที่ผ่านมาแล้วก็จากการที่หนิงไปทำช่องแดงอะนะ ก็ประมาณสัก ห้าหก ปีได้ละ หนิงบอกทุกอย่างนะบอกตลอดเวลาเลยว่าอาชีพนี้มันไม่โอเคนะแต่ว่ามันก็จะมีคำถามที่หนิงเจอบ่อยที่สุดแล้วก็มาเรื่อยๆมาประจำๆก็คือว่า แม่หนูอยากจะไปทำงานที่ประเทศนู้นดีไหมแม่หนูจะไปบาเลนดีไหมหนูจะไปสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีแม่ยุโรปดีไหมหรือคนชาตินี้เป็นยังไงคนชาตินั้นเป็นยังไงฝรั่งอันนี้ฝรั่งอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแม่ไปทำงานแล้วหนูจะต้องแบบต้องทำตัวอะไรยังไงอะคือมาถามเกี่ยวกับอยากจะเข้าไปอยู่ในวงการนี้ซึ่งเราอะไม่ได้ส่งเสริมแล้วเราก็ไม่อยากให้ใครเข้าไปใช่ ถ้าหนิงเจอคำถามแบบนี้นะหนิงจะแบบไม่คุยด้วยเลยนะแล้วหนิงก็จะพิมพ์กลับไปบอกว่า เออขอโทษนะคะตอนนี้แบบพี่ยังไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้วแล้วพี่ก็ไม่ส่งเสริมหรือว่าชักจูงนำพาใครให้เข้ามาสู่อาชีพนี้จบนะหนิงก็จะไม่คุยแต่มันก็ยังมีอยู่จนกระทั่งเวลามันผ่านไปผ่านไป หลังจากที่หนิงทำช่องแดงแล้วมันก็เหมือนกับมันเริ่มจะซาซาเนื่องจากว่าเอ่อ สาเหตุที่มันซาก็ว่าหนิงช่องหนิงติดเหลืองแล้วก็ไม่สร้างรายได้เพราะว่าระบบ เอ ไอ อ่ะมันกำลังมองว่าหนิงอ่ะ นำเสนอในเรื่องการค้าบริการนะซึ่งมันเป็นแบบเขามองว่ามันไม่ดีแต่หนิงคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะ แล้วมันก็เลยทำให้หนิงติดเหลืองช่องหนึ่งคนแล้วก็ถูกปิดกั้นคนก็ดูน้อยลงน้อยลงเราก็เลยฉีกมุมออกมาค่ะเพื่อที่จะมา ทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวทำ ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นหรือไม่ก็ทำกับข้าวทำอะไรอะไรไปเรื่อยเปื่อยที่มันแบบไม่ได้อยู่ในแวดวงการค้าบริการอะ แต่เชื่อเปล่าว่าแม่งไม่ค่อยมีคนดูเลย ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ถ้าเกิดวันไหนหนิงออกมานั่งพูดเรื่องแบบนี้หรือแบบ อย่างล่าสุดที่หนิงไปยืนอยู่ซอยนานาแล้วหนิงก็ชี้ให้คนที่เป็นพ่อแม่เห็นนะว่าเนี่ย ทุกคนลูกสาวของคุณมาทำงานที่เนี่ยมันยากลำบากมากต้องแบบ เอ่อแข่งแย่งกันแล้วก็ต้องแข่งกันจะต้องเอาตัวรอดไปวันๆจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาสารพัดเจอกับแขก เหี้ยๆลากๆทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยนะอยากให้พ่อแม่ใช้เงินเบาๆหน่อยหรือไม่ก็ อย่าได้มาขูดรีดเงินกับลูกเลยนะปรากฏว่า มันก็ทำให้ใครหลายคนเข้ามาดูคลิปนี้นะดูเป็นแสนนะแล้วมันก็ไปโดนใจน้องๆหลายคนที่เขารู้สึกว่าเขาทำอาชีพนี้แล้วเขาต้องรับภาระทั้งบ้านน่ะเออคนทั้งบ้านก็มาตอดเขามาแบบให้เขารับผิดชอบคนเดียวดูแลครอบครัวกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวคนเดียวไปเลยอย่างเงี้ย หนิงรู้สึกว่าการที่หนิงทำเรื่องแบบนี้แล้วคนมันดูเยอะมันมีน้องคนหนึ่งพูดว่า พี่พี่เหมือนโดนสแตมป์ไปแล้วถ้านึกถึงกะหรี่ต้องนึกถึงเอลี่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นหนิงรู้แล้วว่าหนิงจะไปพูดเรื่องอื่นคนไม่สนใจ เราจะต้องอยู่ในแวดวงเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ทั้งนั้นใช่ไหมโอเคทีเนี้ยล่าสุดอะค่ะ ก็เมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยนะมันก็มีประโยคเอ่อมีคำถามของน้องคนหนึ่งเขาก็ส่งข้อความมาถามหนิงบอกว่า เออพี่หนิงหนูว่าอยากจะไปจับแขกที่ซอยสิบเอ็ดหนูจะต้องทำยังไงขอความรู้หน่อยโอ้โหพอหนิงฟังปุ๊บหนิงก็โคตรวิบเลยรู้สึกโกรธนะแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะกูทำช่องมาเนี่ยกูบอกมาสารพัดว่าอาชีพนี้มึงต้องโดนอะไรบ้างมึงยังอยากจะทำกันอีกเหรอ คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะหนิงก็เลยตอบน้องกลับไปว่า เออขอโทษนะพี่อ่ะไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้วแล้วก็พี่ก็ไม่ชักจูงส่งเสริมใครให้มาเหมือนเดิมหนิงยังตอบนี้ไปฮะน้องก็เลยตอบกลับมาว่า โอเคค่ะขอบคุณค่ะอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นสองวันผ่านไปอ่ะหนิงก็มานั่งคิดนะคะว่า เออจริงๆแล้ว ชีวิตคนเราอ่ะมันแบบมันเลือกไม่ได้นะบางคนเขาก็อยากมีชีวิตที่สุขสบายอยากมีชีวิตที่ดีแต่ว่าด้วยสถานภาพทางครอบครัวยากจนหรือพื้นเพไม่ค่อยดีมาอะไรอย่างเงี้ยยากจนอ่ะนะ แล้วคนพวกนี้ก็เลยเข้ามาสู่อาชีพขายบริการบางคนเราห้ามเขาไม่ได้จริงๆทุกคน ห้ามไม่ได้เพราะเขาอาจจะมีความจำเป็นมากมายที่ต้องใช้เงินเยอะหรือเขาอาจจะรับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องใช้หนี้แทนพ่อแทนแม่หนี้สินอีลุงตุงลังเนี่ยหรือเขาไปทำงานโรงงานแล้วมันได้เงินน้อยมันไม่พอใช่ปะเขาก็เลยต้องเข้ามาสู่อาชีพนี้เพราะคิดว่าอาชีพนี้มันได้เงินง่ายแต่บางคนเขาไม่เคยทำงานแบบนี้เขาไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงทำอย่างไรใช่ปะ หนิงก็เลยมานั่งคิดได้ว่า มันทำให้เรานึกถึงตัวเองอะค่ะตอนที่หนิงอะ เข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆอ่ะอ่าหนิงขอตัดไปที่ญี่ปุ่นเลยละกัน อย่างเราไปอยู่ญี่ปุ่นอ่ะหนิงไปทำงานในซ่องนะ แล้วเราก็ต้องไปเจอกับพวก คนที่พวกเพื่อนๆในวงการอ่ะเยอะแยะมากมายหลายสิบล้านเนี่ยก็แข่งแข่งแย่งกันเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเริ่มต้นยังไงทำยังไงเราก็ต้องเอาชีวิตเราเข้าไปเสี่ยงถูกป่ะไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วมันก็เลยกลายเป็นประสบการณ์มาบอกเล่าให้คนอื่นฟังทีนี้คนรุ่นใหม่มันเข้าไปอ่ะบางคนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แล้วเพื่อนหนิงหลายคนน่ะล้มหายตายจากเสียชีวิตถูกกระทำชำเราต่างๆนานาโดนอัดให้เล่นยาถูกทำร้ายถูกฆ่าตุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหนิงก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ทุกคน หนิงก็เลยนึกถึงน้องคนนี้แล้วก็ บอกเออก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไมเราถึงแบบ ไม่บอกเขาวะเพราะว่าถ้าเราห้ามเขาไม่ได้เราควรจะ guideline เขาเราควรจะฉีดวัคซีนให้เขาใช่ไหมคะเพื่อให้เขาเนี่ยรู้ว่าการเข้ามาทำงานเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงวางตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะบางคนเขาไม่รู้เรื่องอะหนิงก็เลยตัดสินใจส่งข้อความกลับไปหาน้องคนนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่า เออเธอเป็นยังไงบ้างใช่ไหมหนิงก็รู้สึกลึกๆก็รู้สึกแย่นะว่า ถ้าน้องมันย้อนถามเราว่าถ้ามันเป็นอาชีพที่ไม่ดีแล้วมึงทำทำไมใช่ป่ะมันมันหลายอย่างอะที่มันอยู่ในหัวหนิงอะหนิงก็เลยย้อนไปถามน้องว่าเป็นไงบ้างน้องเขาก็ตอบทันทีเลยนะบอกว่า อ๋อสบายดีค่ะพี่หนิง เออเนี่ยตั้งแต่วันนั้นที่หนูคุยกับพี่อะแล้วพี่บอกว่าพี่ไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้วแล้วพี่ไม่ชักจูงส่งเสริมอะ หนูก็เลยกลับไปดูช่องแดงของพี่ว่าพี่เล่าอะไรไว้บ้างเพื่อที่ว่าเวลาหนูเข้าไปอยู่ในวงการเนี่ยหนูจะได้รู้ว่าอะไรที่หนูควรหลีกเลี่ยงหลบหลีกหรือหนูจะต้องทำตัวอย่างไงหนูจะต้องเริ่มต้นแบบไหนยังไงก่อน หนิงก็เลยขอไลน์น้องเขาว่าเออเอางี้พี่ขอไลน์ได้ไหมขอโทรคุยดีกว่าน้องก็เลยให้ไลน์มาเว้ยเราก็เลยถามเขาประโยคแรกว่า เพราะอะไรทำไมเธอถึงอยากเข้ามาสู่อาชีพนี้น้องก็เลยบอกว่า พี่จริงๆหนูอะทำมาก่อนอยู่แล้วคือน้องอะไปมาหลายประเทศเหมือนกันแต่ก็คือคือน้องไปเนี่ยไปในเส้นทางนวดนะคะคือไปฮ่องกงสิงคโปร์บาเลนไปญี่ปุ่นไปอะไรมาหลายที่เลยแต่ว่าน้องทำนวดตลอดเลยแล้วเขาก็ทำนวดพิเศษแต่วันเนี้ยอายุเขาก็บอกเขาอายุมากละนะก็สามสิบปลายๆ เขาคิดว่า เขาเนี่ยอยากจะเอ่อหารากฐานในการชีวิตละก็คือต้องหาฝรั่งสักคนหนึ่งไว้เลี้ยงเขายามแบบว่าเขาแก่ตัวไปแล้วใช่ป่ะ คือกูก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะ กูก็คิดเหมือนกันเวลาทำงานไปถึงสักสี่สิบกว่าเนี่ยเฮ้ยกูแม่งอายุมากแล้วกูทำไงดีวะ แล้วมันก็ต้องอยู่ในวงการนี้ต่อไปอะแต่สิ่งหนึ่งเป้าหมายของทุกคนที่มาถึงจุดนี้แล้วก็คืออยากได้ผัวฝรั่งเลี้ยงละหนิงก็เลยบอกอ๋อโอเคเข้าใจละน้องก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยทำงานนวดอยู่ทุกคนแล้วนวดของเขาเนี่ยก็คือนวดอย่างถูกต้องเลยนะ แต่ว่ามันก็มีพิเศษบ้างมีตำตรงตำแตงอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยบอกว่าแต่หนูว่าไม่อยากทำแบบนี้แล้วเพราะว่ามันเมื่อยเหนื่อยกินแรงด้วยสารพัดใช่ปะเขาทำมา เป็นสิบปีแล้วนะสิบกว่าปี เขาก็เลยบอกเขาอยากจะไปจับแขกซอยสิบเอ็ดอะทำยังไงบ้างโอเคหนิงเก็ตเลย จริงๆนะทุกคน ถ้าใครเนี่ยไม่เคยจับแขกอะก็จะจับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงที่ไหน เอ่อน้องก็ถามว่า หนูจะไปนั่งร้านไหนได้บ้าง เข้าบาร์ไหน บาร์ไหนคนเข้าบาร์ไหนไม่คนเข้า แล้วเวลาไปจับแขกอะหนูจะต้องพูดกับเขายังไงหรือ หรือต้องเริ่มอะไรยังไงก่อนเนี่ยนะ โอเคหนิงก็เลยโอเคงั้นพี่จะบอกเธอแล้วกันนะ เอาอย่างนี้ ถ้าเธอจะเริ่มเป้าหมายอะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะ หนิงอยากจะให้มันเป็นประโยชน์กับน้องๆหลายคน แล้วก็เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ มันไม่ใช่เป็นเรื่อง คือถ้าคนมีวิจารณญาณในการฟัง <coughs> ก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่หนิงบอกมาเนี่ย หนิงไม่ได้ส่งเสริม แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราห้ามเขาไม่ได้ทุกคน ทุกคนมีภาระมีหน้าที่จำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหมอาจจะใช้มากใช้น้อยเลยก็แล้วแต่ใช่ไหมในเมื่อห้ามไม่ได้งั้นหนิงขอฉีดวัคซีนนะ มันก็จริงของน้องนะ เพราะน้องไม่รู้จะเริ่มจากยังไง เธอเข้าไปในซอยเนี่ยนะมันจะมีร้านเยอะมาก แต่ละร้านเนี่ยมันเป็นร้านที่นั่งจับแขก และบางร้านเนี่ยเขาก็จะเป็นร้านที่มีพนักงานเนี่ยทำงานอยู่แล้ว ถ้าร้านไหนที่เขามีพนักงานทำงานอยู่เนี่ย เธอไม่ต้องเข้าไปเลย เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องเอาเด็กของเขาออกก่อน แล้วก็เด็กในร้านก็ต้องทำงานอยู่เพราะว่าคนที่ทำงานบาร์เนี่ยเขามีเงินเดือนค่ะ แล้วเขาก็กินดื่มกิน drink ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีรายได้จากทางนั้นใช่ไหมทีนี้เราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่จรเข้าไปจับแขกอะเธอไปดูอย่างนี้แล้ว เธอจะรู้ใช่ไหมว่า เออ ร้านที่มันเข้าได้อะมันก็จะมีเออแหมหนิงไม่อยากจะบอกชื่อร้านเลยว่ะ เพราะว่าหนิงกลัวว่ามันจะไป ไปติดอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่เอาเป็นว่าสัญชาตญาณของคนน่ะ คุณเดินเข้าไปในซอย คุณจะรู้เลยว่าร้านเนี้ยทุกคนสามารถเข้าไปนั่งดื่มได้ การที่เราจะเข้าไปนั่งจับแขกหรือจับลูกค้าเนี่ยนะ คุณก็จะต้องรู้ว่าเฮ้ยร้านเนี้ยมันเข้าไปได้นะ แล้วใครก็ได้ที่จะเข้าไปเข้าใจป่ะ พอคุณเข้าไปถึงคุณก็จะสั่งดื่มมาดื่มหนึ่งนะ นั่นคืออาจจะเป็นเอ่อจะเป็นโค้กหรือจะเป็นเหล้าเบียร์อะไรก็ได้นะ เธอต้องเสียตังค์แก้วหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย หรือจะเป็นเบียร์ก็ได้ เพราะว่าน้องอ่ะเขาถามหนิงว่าเขาควรจะกินเบียร์สักกี่ขวดดี หรือกินเหล้าสักกี่แก้วดีมันถึงจะแบบอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงนะ มันก็สำคัญด้วย บางคนเข้าไปไม่สั่งอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าสถานประกอบการนั้นๆนะมันเป็นไนท์คลับผับบาร์เป็นดิสโก้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นเขาก็อาจจะมี Lady Night ทุกคน Lady Night เนี่ยคือเขาต้องการให้ผู้หญิงเข้าไปฟรีๆ ไม่ต้องตีตั๋วเข้าไป และเขามีดื่มให้ด้วย บางที่ให้สองดื่ม บางที่ให้สามดื่มนะ เธอเธอเดินไว้เลยนะ เธอเข้าไปในซอยสิบสิบเอ็ดเนี่ย มันจะมีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งระดับประมาณสี่ดาว ซ้ายมือเกือบท้ายซอยแล้วนะ ที่เนี่ยมันจะมีผู้หญิงไปจับแขกกันเยอะมากเลย เขาก็จะมี Lady Night อยู่ประมาณอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง คือถ้าสายจับแขกเนี่ยเขาจะรู้ว่าร้านไหนวันไหนมี Lady Night เขาก็จะเลือกไปในวันนั้นๆ บางคนคือแบบไม่อยากลงทุนอะนึกออกว่า พอไปถึงปุ๊บกูได้เบียร์ขวดหนึ่งฟรีกูก็เดินเซิ้งแม่งอยู่นั้นหาแขกไปนะ โอเค อันนี้คือขั้นตอนแรกในการที่เธอจะต้องเข้าไปสั่งดื่มใช่ไหม แล้วน้องก็ถามอีกว่าเออพี่แล้วหนูแบบหนูจะไปคุยกับคนในนั้นได้ไหมหมายถึงว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยที่คุยอะมันคุยได้นะแต่ว่าเธออย่าไปถามเขานะว่าเออวันนี้ได้กี่รอบแล้วเออแขกคนนี้ดีไหมหรือไอ้คนนั้นเป็นยังไงบอกให้นะมันไม่มีใครบอกเธอหรอกคือเรื่องแบบเนี้ยเขาจะไม่มาคุยกันเข้าใจปะเธอต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองเนี่ยเข้าไปสังเกตสังกาแล้วก็วิเคราะห์เองว่าลูกค้าคนนี้มันจะโอเคเป็นยังไงบ้างใช่ปะอ่ะอย่างเช่นที่หนิงบอกเมื่อกี้นี้ว่ามันจะมีอ่าดิสเป็นผับเป็นเป็นไนท์คลับนะที่เนี้ยก็เป็นคลับหรูทุกคนขึ้นไปได้หมดเลยนะถ้าเป็นลูกค้าต่างชาติหรือเป็นผู้ชายขึ้นไปเนี่ยเขาจะเสียค่าดื่มนะอาจจะห้าหกร้อยอะไรเงี้ยถ้าเป็นผู้หญิงก็เข้าฟรีเธอเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยการที่เธอจะเข้าแขกเขาก็ถามนี่อีกว่าเวลาจะเข้าไปเข้าแขกเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าคนไหนว่าจะใช้บริการหรือไม่ใช้บริการจริงบางคนไม่สามารถรู้ได้เลยเหมือนตอนกูอยู่บาเลนเนี่ยเราไปทำงานแล้วแบบกูมีแม่แท็กไงและอีแม่แท็กอ่ะมันก็จะให้ลูกอ่าเอ่อเหมือนกับเป็นพนักเออเป็นเรียกว่าอะไรวะเอาเป็นเลขาของแม่แท็กแล้วกันคอยไปคุมเราอีกทีหนึ่งอีเลขาพวกนี้ก็จะบอกว่าไปเลยมันก็เอาเราเนี่ยไปปล่อยที่โรงแรมซีเชลใช่ปะแล้วมันก็บอกว่ามึงเข้าแขกเลยเข้าแขกให้เขามาเข้าแขกเข้ายังไงกูก็ไม่รู้ใช่ปะกูก็เดินเข้าไปหาแขกแล้วกูก็แบบว่าใช้ภาษาที่แบบ hello how are you แล้วก็แบบยิงตรงเลย you want go with me อะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบถามว่าคืนนี้เธอจะไปกับฉันไหมราคาเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่โอเคอีดอกมัน <laughs> มันเป็นคำที่แบบมึงยิงตรงเกินไปอย่างเงี้ยมันดูไม่มีเสน่ห์เข้าใจป่ะลูกค้าอาจจะมองแล้วแบบโอ้โหมึงมาถึงมึงยิงกูอย่างนี้เลยเหรอวะลูกค้าคนที่เขาเวลาไปเที่ยวพวกฝรั่งอะนะคะเวลาเขาไปเที่ยวเขาก็จะแบบส่วนใหญ่ผู้ชายนะหนิงคิดว่าแทบทุกชาตินะถ้าเขาตั้งใจจะไปเที่ยวไป relax อะเขาก็จะต้องพูดคุยกับเราก่อนถูกป่ะมึงถือเบียร์เข้าไปแก้วหนึ่งอ่ะหรือขวดนึงมึงเดินเข้าไปมึงก็ถาม hello how are you เธอทักทาย say hi กันก่อนเธอชื่ออะไรเธอมาเที่ยวที่นี่กี่ครั้งแล้วเธอชอบประเทศไทยไหมเธอมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมสถานที่ตรงนี้หรือเธอไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยมาบ้างมึงคุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวลูกค้าก็มีความรู้สึกว่าเออได้ความรู้จากผู้หญิงคนนี้หรือว่าคุยกันแล้วถูกคอเพราะเผื่อผู้ชายอ่ะเขาก็จะสั่งดื่มให้เรากินต่อไปถ้าผู้ชายสั่งดื่มให้เราแล้วนะนั่นหมายว่าเขาให้ความสนใจเราละเข้าใจปะคือธรรมเนียมของฝรั่งอ่ะส่วนใหญ่ที่หนิงอยู่บาเลนอะนะถ้าเราเข้าไปทักทายคุย say hi กับเขาเนี่ยแล้วเขาสั่งดื่มให้เรานั่นหมายความว่าเขาสนใจเราละเขาอยากที่จะพูดคุยกับเราต่อไปส่วนจะไปหรือไม่ไปก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ปะมึงไม่ต้องรีบร้อนมึงใจเย็นๆนะถ้ารีบร้อนเกินไปแขกก็ไม่เอาเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าฝรั่งเขามองแล้วแบบเฮ้ยคนนี้แม่งไม่ใช่สเปคเขาก็จะไม่เสียเวลาคุยกับเราเขาก็จะแบบอาจจะ เต๊ะจุ้ยแอคอาร์ตหรือเขาอาจจะหันหน้าไปทางอื่น หรือเขาก็ไม่เลี้ยงดื่มเรา นั่นมึงรู้ตัวไปเลยว่ามึงออกมาเลย คือแขกไม่โอเคกับเรา ก็ต้องไปหารายใหม่ต่อไป ทีนี้ถ้าเราไปเจอลูกค้าที่เขาพูดแล้วแบบถูกคอถูกชะตากับเราเนี่ย เผลอๆเราไม่ต้องไปชวนเขาเลยนะ เดี๋ยวเขาชวนเราเองเลย เขาจะชวนเราเออแล้วเธอพักที่ไหนอยู่ที่ไหนล่ะ เธอจะไปกับฉันไหม ถ้าเธอถ้ามันชวนอย่างนี้ปุ๊บมึงก็ค่อยคุยราคากันว่าเท่าไหร่อะไรอย่างไงฮะ แต่ไปถึงปุ๊บอย่าเพิ่งไปแบบรีบร้อนหรือแบบ เออฉันเธอไปกับฉันไหมคืนนี้ฉันเอาเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นนะ ลูกค้าบางคนหดหมดเลยนะเขาไม่เอานะเว้ย และประเภทแบบว่าบางคนอะทำงานไม่เป็นจับแขกไม่เป็นนะ ก็ไปยืนเศร้ายืนแบบ หรือมันจะมีอีพวกประเภทเนี้ยกูก็เคยเป็น กูก็จะยืนหลบมุมอยู่ที่ต้นเสาต้นหนึ่งนะ แล้วกูก็จะแบบ โอ๊ยทำไงดีกูจะเข้าไปยังไงดีวะแม่งแบบภาระในหัวมาละวันนี้กูจะต้องหาตังค์ให้ได้แบบพ่อแม่กูรอตังค์อยู่ลูกกูรอเงินอยู่น้องกูรอเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะ หน้ามึงจะเศร้าเพราะมึงกำลังเครียดอยู่ ลูกค้ามองปุ๊บโอ้ยอีนี่แม่งมีความเครียดว่ะ เขาจะไม่เข้าหาเรา ถ้ามึงไปยืนอย่างเงี้ยมึงไม่มีวันได้งานเข้าใจปะเวลามึงไปเที่ยวจับแขกมึงจะต้องสนุกสนานมึงจะต้องเต้นมึงจะต้องแบบว่า คือฝรั่งอ่ะเขาชอบผู้หญิงที่ เออสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เข้าใจไหมแบบว่าไม่เครียดไม่ซีเรียสถึงแม้มึงจะมีเรื่องเครียดอยู่ในหัวสักเป็นร้อยเรื่องพันเรื่องนะแต่เมื่อไปถึงวันปุ๊บมึงจะต้องเปลี่ยนสีหน้าใหม่เลยมึงต้องกลายเป็นคนสนุกสนานนะ ผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่แบบสนุกสนานนะชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันไม่เครียดไงมันสนุกแน่ใช่ และไอ้ประเภทอย่างเงี้ยโอเคมึงมีโอกาสที่จะได้งานและประเภทว่าสมมติว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่อายุแบบวัยสูงๆหน่อยเนี่ยแบบไปจ้องแต่จะไปจับฝรั่งเอางี้ต้องบอกว่ากลุ่มคนที่ชอบแบบกลุ่มคนที่คิดจะไปหาผัวหาผัวฝรั่งนะมึงไปปุ๊บมึงอย่าไปแบบเออเธอฉันแบบฉันอยากมีแฟนนะหรือแบบ เออฉันมาเที่ยวที่เนี่ยแล้วคุยคือแบบความว่าเจอกันครั้งแรกหรือเดทแรกหรือมึงปั้งกันครั้งมึงปิ๊งหน้ากันครั้งแรกอะอย่าเอาปัญหาตัวเองไปพูดให้เขาฟังว่า ฉันน่ะมีภาระนะบ้านฉันยากจนมากเลยพ่อแม่ฉันเดือดร้อนฉันมาทำงานเพราะพ่อแม่ฉันมีหนี้มีสินฉันต้องส่งน้องเรียนฉันมีลูกต้องรับภาระมึงห้ามคุยอันนี้เด็ดขาดเลยนะ เพราะผู้ชายจะคิดแล้วว่ากูเอามึงมามีกูแบกภาระแน่เข้าใจปะถ้าจะหาผัวฝรั่งสักคนน่ะมึงทำแบบนี้มึงเข้าไปแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มึงคุยกันไปนะคบกันสักพักหนึ่งก่อนนะถ้ามึงคิดว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งโอเคคุยกับเราได้รู้เรื่องไปกับเราได้คุยแล้วแบบให้เกียรติเราสุภาพแล้วก็เออไม่เอาเปรียบเราจนเกินไปนะก็ไม่ขี้งกไม่ขี้เหนียวเราคิดว่าผู้ชายคนนี้โอเคเราค่อยๆคุยไปเรื่อยๆคบให้ได้เป็นเดือนก่อนนะ ทุกอย่างทำอะไรมันจะต้องลงทุน มันต้องเสียเวลา มันต้องใช้เวลาดู ถ้ามึงไปถึงปุ๊บมึงยิงตรงว่ามึงมีภาระปัญหาหนี้สินน่ะ บ้านจำนงจำนองอะไรเงี้ย ฝรั่งไม่เอาเลยนะ ฝรั่งเขาจะคิดว่าภาระเยอะเขาไม่เอา เพราะฉะนั้นมึงจะต้องแบบ ทำให้เขารักเราให้ได้ เข้าใจปะ เราจะต้องอย่าไปคิดว่าจะไปเอาของเขาฝ่ายเดียวนะ มึงต้องรู้จัก give ก่อน ต้องให้ก่อน บางทีต้องซื้อของกำนัลเล็กๆน้อยๆนะ หรือเวลาไปดื่มกันเนี่ย เลี้ยงเขาสักแก้วนึงหรืออะไรอ่ะ คนอื่นเป็นยังไงกูไม่รู้นะ แต่กูทำงานแบบนี้ แล้ว แล้วกูทำงานไม่เคยเกินสามรอบฝรั่งเลี้ยงกูตลอด กูอยู่บาร์เลยนี่คือกูไม่เคยไปอิเละเขะขะเลยนะ ส่วนใหญ่ประจำทั้งนั้น เพราะอะไร เพราะมันคือการลงทุนอย่างหนึ่ง กูก็แสดงเหมือนกัน กูก็ลงทุนเพราะกูรู้ว่าไอ้ฝรั่งคนนี้แม่งโอเคแน่เลย มันกูได้แน่ เพราะแล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องแบบแสดงความมีน้ำใจ เข้าใจปะ เออ แสดงความมีน้ำใจ เออเนี่ยนะ เดี๋ยวฉันซื้อนี่มาให้เธอเป็นของกำนัลเล็กๆน้อยๆ กระป๋องกระเป๋าบ้าบอคอแตกของไทยมีเยอะแยะอะไรเงี้ย ให้เขารู้สึกประทับใจเราก่อน พอเขาประทับใจเราเสร็จนะ เขาก็จะเริ่มรักเรา พอเขาเริ่มรักเราหรือเขาเริ่มโอเคกับเราเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย เขาจะถามมึงแล้วว่า เฮ้ยเธอเรามาเป็นแฟนกันไหม หรือว่า คืออยากจะร่วมชีวิตกับเราละ เขาจะ offer เราละ เธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม เธอมีปัญหาอะไรไหม ถ้าผู้ชายรักเรามันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เรารักมันเนี่ย มันก็จะ offer เรา เพราะผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ทำไมรู้ป่ะ เจอกันครั้งแรกปุ๊บ อ่ะ ทีสองทีฝรั่งกลับประเทศไปปุ๊บ ขอตังค์ ที่รักโอนตังค์ให้หน่อยเดี๋ยวที่รักจะมีภาระนู่นนี่นั่น ฝรั่งก็องส่งส่ง ส่งไม่นานเดี๋ยวมันก็หนี เข้าใจป่ะ ถ้ามึงไม่ได้รักกันจริงนะ แบบเพราะนี่ไง กูก็เป็น เวลากูเจอฝรั่งเนี่ย ถ้าแบบกูคิดว่าไอ้ฝรั่งคนนี้มันโอเคปุ๊บ กูจะขอตังค์เลยนะเว้ย มึงกลับประเทศไปแล้วใช่ปะ ก็ขอได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ได้กูก็เลิก กูก็ไปหารายต่อไปใช่ปะ มันจะดูกันก็ตอนนี้แหละว่าฝรั่งเขาโอเคกับเราไหม เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะ การที่เราจะหาฝรั่งเลี้ยงเราสักคนน่ะ อย่าเพิ่งไปพูดเรื่องเงินทองหรือปัญหาภาระหนี้สินของเรา เข้าใจปะ ฉันบอกก่อนนะว่าถ้าเธอไม่ได้มาในลุคของแบบคุณนายไฮโซอะไรอย่างเงี้ยนะ ฝรั่งบางคนมันก็เห็นเราแบบไฮโซดูเหมือนมีตังค์ อีนี่แม่งไม่มีภาระแน่ ไม่มีปัญหาแน่ ดูแล้วแบบมีคนมีตังค์อะนะ พวกนี้เขาก็ได้ผัวรวยๆกันนะ เพราะว่าบางคนเขาฉลาดที่จะไม่พูดไง ผู้หญิงบางคนอะที่เขาไปจับฝรั่งอะ เขาฉลาดที่จะไม่พูดเรื่องเงินก่อน ฉันบอกแล้วนี่เป็นสิ่งที่ฉลาดมากนะ ถ้าเธอพูดเรื่องเงินจบข่าวเลย เห็นป่ะ ภาระมึงขนพ่อขนแม่ ประเภทแบบแต่งงานได้ผัวฝรั่งอีก มึงไปอยู่ยิป เอ่อ ไปอยู่ เอ่อ แต่งงานกับฝรั่งได้ไม่ทันไร แบบหมายความว่าขึ้นไปหาได้ไม่กี่รอบ มึงเตียวเอาลูกเอาหลานไปอย่างเงี้ย โอ้โห มาละ ค่อยๆใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบร้อน ให้มันไปได้ ให้เอาตัวมึงให้รอดก่อน พอตัวมึงรอดแล้วเนี่ย มึงก็ค่อยเอาลูกมา เอาญาติมา เอาโคตรเหง้าจากหลานมาเที่ยวมาอะไรอ่ะ เดี๋ยวอยู่ไปเรื่อยๆมันรักกันแล้ว มันก็ต้อง ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ ถ้าลงเรือลำเดียวกันแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างมันก็เป็นอัตโนมัติเอง แต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย อย่าเพิ่งไปแสดงแบบความอยากได้ของเขานะ มันไม่มีฝรั่งคนไหนหรอกที่แบบ เออ อยากจะ แบกภาระเอาไว้อะนะแต่รักกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอะก็กูบอกแล้วนะ ก็วันนี้นะหนิงจะมาคุยเรื่องวิธีการทำงานแบบนี้ก่อนอ๋อสำหรับน้องคนนี้นะที่เขามาคุยกันเองนะ อย่างน้องเนี่ยเขาถนัดนวดเขาเป็นหมอนวดมาก่อนใช่ปะเราก็บอกเขาว่าเวลาเธอไปกับแขกเนี่ยสมมติว่ามึงมึงขายอะโอเคกูรู้อยู่แล้วว่ามึงขายแต่มึงก็มีอาชีพมึงบอกลูกค้าไปเลยว่า ลูกมันมีนะฝรั่งบางคนจะถามว่าเออเท่าไหร่เธอไปกับฉันเธอทำอะไรได้บ้างมึงบอกเลยมึงนวดเป็นฉันนวดได้นะเออนอกจากนี้แล้วฉันจะแบบบริการ relax นู่นนี่นั่นฝรั่งบางคนมันคิดแล้วว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็มึงก็นวดกูด้วย relax ก็ไม่เป็นไรกูก็จ่ายตังค์มึงแล้วกูก็ได้ relax ผ่อนคลายกูได้ไม่ต้องไปเสียเงินให้พวกหมอนวดอีกบางทีเสร็จแล้วแม่งกระดูกยอกหลังแอนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเคล็ดขัดยอดอะไรเงี้ยไปหาหมอนวดเสียตังค์อีกเออก็ได้แบบ two in one ไงมึงมีของดีมึงขายของไปเลยตอนกูอยู่บาเลนเนี่ยกูทำห้องเป็นกูได้ลูกค้าไปเสร็จปุ๊บกูถามลูกค้าเลยว่าเธอเธอทำห้องไหมฉันเป็น roommate มาก่อนนะฉันเป็น housekeeping พนักงานทำความสะอาดโรงแรมมาก่อนถ้าเธออยู่คนเดียวฉันขอทำห้องได้ไหมลูกค้าตกใจลูกค้าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจะดีเหรอได้เหรอกูบอกไม่เป็นไรได้กูทำได้ ฝรั่งที่มันไปอยู่บาเลนอ่ะมันคือฝรั่งที่แบบว่า เออเขาต้องมี roommate เข้าใจว่าเขาต้องจ้างพนักงานทำความสะอาดห้องบางคนเนี่ยจ้างอาทิตย์ละครั้งบางคนก็เดือนหนึ่งมาสามครั้งสี่ครั้งหรือแบบอาทิตย์ละสองครั้ง มึงไม่ต้องจ้างใครมึงจ้างกูเสร็จแล้วมึงจ้างกูเลยแล้วกูจะบอกเลยนะเดี๋ยวรอบหน้ากูมาอีกมึงไม่เอากูไม่เป็นไรแต่กูมาทำความสะอาดห้องมึงก็ได้นะกูขอผูกขาดไปเลยกูได้ตังค์ละคือกูไม่ได้อยากขายตัวแต่กูอยากได้เงินเข้าใจปะให้เงินที่กูอยู่ได้ไปวันๆกูก็นำเสนอเลยอ่ะทำห้องเป็นกูก็ขายของกูไปนะ พอกูได้ตังค์มาเยอะแล้วกูทำอะไรกูก็ไปซื้อของมาขายอีกซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าน้ำหงน้ำหอมอะไรเงี้ย คือมันสามารถแตกหน่อได้อีกเยอะแยะเลยถ้ามึงจะหาเงินแบบด้วยวิธีแบบเนี้ยแบบไม่ต้องไปเปลืองตัวเยอะมากอ่ะเอออันนี้สำหรับคนอยู่เมืองนอกนะหรือคนที่อยู่เมืองไทยวิธีนะบอกแล้วว่าถ้าเธอจะจับฝรั่งอ่ะ อย่าพูดเรื่องเงินก่อนนะหมายถึงเงินเอ่อปัญหาภาระนะแต่ถ้ามันมึงดิวกันมึงจะไปคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยมึงต้องคุยค่าตัวมึงเก็บเงินค่าตัวก่อนนะไปถึงห้องปุ๊บมึงขอตังค์ก่อนนะเว้ยไม่ใช่ว่ามึงไปนอนให้เขาเย่ๆเสร็จแล้วเขาไม่จ่ายตังค์มันก็ไม่ได้นะเว้ย โอเคเดี๋ยววันหลังเราจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆหรือว่ามันก็ไม่ใช่เทคนิคใหม่ๆหรอกมันเป็นวิธีการป้องกันตัวมันเรื่องมันมีอีกเยอะมึงไปกับโรงแรมแล้วมึงเจอแขกเล่นยาจะทำยังไงมึงเจอแขกทำร้ายมึงทำไงมึงเจอแขกสนิททำไงเดี๋ยววันหลังนะจะมาเล่ามาบอกให้ฟังว่าวิธีสังเกตหรือถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ๆมึงจะเอาตัวรอดแบบไหนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนโอเคนะคะสวัสดีค่ะ